วันนี้มากินแจ่วฮ้อนร้อยเอ็ดสุนทรนะครับ ที่ เทพารักษ์ เมนูนะครับ
ค่ะ วันนี้มีวาวา ข้าวด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้ไม่ต้องทานนะเดี๋ยวผมให้ดู
อันนี้ ตำอะไรคะ
ตำปลาร้า
อร่อย แล้วอันนี้อะไรนะคะป๊า
ก้อยคั่ว
ก้อยคั่วตอนแรกเขาถามว่าเราเอาขมไหม
อันนี้เราเป็นเปรี้ยวมะนาว
เราเลยเอาเปรี้ยวมะนาวค่ะขมจะใส่อะไรนะคะขมจะใส่ดี
ผมก็จะใส่ดีเดี๋ยวลอง
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ขอเบิ้งหน่อย
มีตับด้วยนะคะเนี่ย
รถอะไร ที่เรา
ร้านอยู่ตรงไหนคะป๊า
มันใส่ก็มาด้วย
ร้านอยู่ตรง
เทพารักษ์
สี่แยกเทพารักษ์ครับ เลยมาทางสำโรงนะครับ กินเก๊กฮวยด้วยอร่อยมาก
อันนี้เมนูอะไรคะ ไก่
อันนี้ปีกไก่ทอด
นี้
ตับหมูย่าง
ตับหมูย่างค่ะเขาก็จะใส่พริกมานิดนึงนะคะกินกับน้ำจิ้มแจ่ว ถ้ามองเพลินๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ ลูกเหมือนกันค่ะ
เขาเห็นกินข้าว
ไอปลาไม่จิ้มน้ำจิ้มปลา
ขี้เกียจ ไม่ได้เหลือเดียว
อันนี้อะไรคะเนื้อย่างเขาก็จะใส่พริกมาหน่อยนะคะเพิ่มรสชาติ อ่ะ วาวาจะกินส้มตำโชว์นะคะ
เดี๋ยวไส้ย่างมาอร่อย เผ็ดไหม
มาร่างหลังตรงมาสูงกว่าป๊าป๊าเลย
ไส้ย่าง อันนี้อะไรนะคะ
ลิ้นหมูย่าง้
ลิ นย่าง
ร่างหลังตรงแล้วหัวโต
แล้วก็อันนี้คือไฮไลท์ของเรานะคะ
นี่แล้วนั่งหลังตรง
พวงนมย่างค่ะ